วันนี้ต้อมนิรันดร์โตโต้อัญชลีภูมิใจจะเสนอในท้องเรื่อง สามหัวใจ จากการกำกับการแสดงของพระเอกผู้นำทีมงานผู้พี่ครับพระเอกต้อมนิรันดร์อัญชลี อะไรเป็นที่มาที่ไปในท้องเรื่องสามหัวใจชมตั้งแต่ต้นจนจบท่านจะเข้าใจท่านถอดใจความเนื้อหาสาระ ที่พระเอกต้อมนิรันดร์และพระเอกโตโต้อัญชลีภูมิใจนำเสนอ อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้อ้าวเฮ้ณสมรภูมิรบของสองแผ่นดินครับ พระเอกที่มากความสามารถเรียกพงพรพ่วงเพชรประกรณ์พรยอดเพชร และศิลปินรับเชิญก็คือวันนี้ครับ ธีรวัฒน์พึ่งอำนาจโอเอกอนันต์และน้องนายตรีสินครับมีความสำคัญที่เราตามรับชมครับสามหัวใจ
เราสิ่งคำรน คนปัญจลา ยกทัพมาทา ถึงที่ ไม่มัวเลวไร อยากได้นาลีใครฝากเป็นพี่ถูกพา
พูดแบบระบมนะให้ยอมเถิดนั่น
เตรียมตัว
เดี๋ยวจะฟันกันไม่เหลือ จงอย่าโยกย้ายเดี๋ยวกลายเป็นเหยื่อ ว่าเราเป็นเสือนักล่า
ถึงข่าวเลือดนองสองแผ่นดินชีพมึงต้องดิ้นดูได้ ถ้าคิดตานนั้นตาย วันนี้ต้องคาย ถูกพา
ความรักของพี่คือสีสุภาพ เราขอสมัคร ทั้งหมด หยิบยื่นยืนยงดำรงประโยชน์เพื่ออนาคตข้างหน้า เราไม่ได้โม อยากโชว์สักมือ ถ้ามีฝีมือเข้ามา อย่าให้มันลุมเราได้ระวานสาม
เอายังทอง
ขอเชิญพระเอก
กล้าเสนอหน้า
ธีรวัฒน์พึ่งอำนาจรับรางวัลออนไลน์ด้านซ้ายมือด้วยครับ
มาที่นี่ ว่าไงยอมเธอ อย่าฮึดฮัดเลยดีกว่า ใหม่แฟนมีหรือไม่ ใหญ่คิดว่ากล้า ก้าวกาย มันผิด วิสัยคนกล้า พวกเราร้องไว้
เตรียมตัวไว้
ว่ายังไง
บเฮ้ย
บอกกับผู้ท
ใจเย็น
รให้ถอนทัพย้อนรอยถอยกลับเสียก่อน อย่าให้น้องเลือด เดือดร้อน ไปทั่วนครเห็นท่า ถ้าไม่เก็บดาบกลับแผ่นดิน วันนี้ต้องสิ้นศักดา
ข้าพเจ้าสิงห์กำลน ขอคารวะพระผู้นำแห่งแผ่นดินด้วย เนื่องจากว่าข้าเขียนสารมาขอศรีสุภักดิ์ธิดาสาวของท่าน ท่านกลับตอบสารให้นำหม้อใหม่แฝงคอมาหมายเหตุคือหมิ่นเกียรติเรา เราจะให้โอกาสส่งลูกสาวเจ้า มาเป็นเจ้าสาวของเรา
ใครหมิ่นเกียรติใคร ท่านไม่เคยนับถือเราเลย อยู่ๆเขียนสุราสารจะมาขอราชธิดาของเราเราให้ไม่ได้
ฝ่าพระบาท
ถ้ามีหม้อใหม่ มีกันมาไหมหม้อใหม่อะ
ไม่มี มีแต่มีดนี่แหละฝ่าพระบาทสั่งเลยดีกว่า
หม้อใหม่ไม่มี จะมีก็แต่ความตายที่จะมาพวกท่านฆ่ามัน
พาเลย
ฆ่ามันทั้งหมด อย่าปล่อยให้ รับรางวัลได้ ฆ่ามัน
กลับขอบคุณรางวัลน้ำใจที่มอบกับศิลปินหน้าเวทีครับ
ฆ่ามัน
สงครามระหว่างสองแผ่นดินก็เกิดขึ้น ด้วยคำดูหมิ่นตอบสารให้นำหม้อใหม่แหวนคอมา ทำให้องค์กษัตริย์สิงห์กำลนไม่พอพระทัย ย้อนมานะ นางเอกน้องดีพึ่งอำนาจครับ น้องไมายมา อัญชลี นางเอกหมูแฮมรุ่งพิลมครับ ความสำคัญได้ไงกับสามศิลปินที่มีคุณภาพ สามหัวใจ
องค์ศรีประภัยไม่แจ่มใส ภายใน พระทัย ร้อนรน เจ้าพี่ออกศึก ยังสับสน ยิ่งนั่ง กังวล ไม่หาย
พระองค์หญิง ศรีประภา ประทับอยู่หน้า เนื้ออาจ เป็นห่วงหนักหนา องค์กษัตริย์ ประทับบนอาจ มากหลาย
มายามพอท่าน ไม่อยู่ ไม่มีใครรู้ เหตุการณ์ ได้แต่ รอคอยนับวัน เป็นห่วงพ่อนั้นไม่นาย ขอให้ท่านพ่อ มีชัยชนะ ขอ ให้คุณพระ คุ้มภัย ศรีประภาและก็ศรีสุภา
เพคะเสด็จแม่
แม่เป็นห่วงเสด็จพ่อกับเสด็จพี่ของเจ้าเหลือเกิน ด้วยยกทัพออกไปสู้รบกับกษัตริย์สิงห์คำรณไม่รู้จะเป็นอย่างไรบ้าง
ศึกครั้งนี้ เกิดขึ้นเพราะว่าหญิงเอง เราจึงตอบไป เพื่อตอบสารไปให้นำผ้าไหมแขวนคอมา เพราะว่าหญิงเองนั้น ได้มีพระคู่มั่นอยู่แล้ว นามว่าเจ้าพี่เทพเทพินเสด็จแม่เสด็จพี่เพคะ
อย่าคิดมากไปเลยนะ รู้ว่าศึกสงครามครั้งนี้ที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะเสด็จพ่อเรา
เป็นเวลาเดียวกันที่องค์กษัตริย์ศรีโสพลครับพ่ายแพ้ศึกสงครามครั้งนี้ขึ้นมา
หวังว่าจะ กลับมานะ
ล่าถอยองค์กษัตริย์ศรีกำ
เสด็จพี่
ไปเราตามไป
ลนครับ
ร้องเอาไว้
เสด็จพ่อ
เกิดอะไรขึ้นลูก
สร้างความเสียพระทัยองค์กษัตริย์ศรีโสพลได้พ่ายทัพสิงห์คำลนมาในครั้งนี้
เป็นอย่างไรบ้างไหมคะเสด็จพี่
บัดเดี๋ยวนี้ พี่ไม่สามารถสู้กองทัพได้ พี่แพ้ทัพมา
กษัตริย์ศรีโสพล เราจะให้เวลาเพียงแค่3 ราตรี ให้หาคนดีมีวิชามาต่อกรกับพวกข้าบุรุษทั้งสาม แต่ถ้าหากใน3 ราตรี ท่านไม่มีคนดีมาสู้กับพวกเรา ให้ส่งตัวศรีสุภา แต่ถ้าหากดึงดื้อถือดี เราจะสั่งทหาร ให้ยิงธนูเพลิงเข้าสู่กลางใจเมืองเผาเมืองของท่าน
เรายังดี
ไปเรา
รับคำจากท่าน
หญิง จะทำยังไงกันดีแล้วไหมคะเสด็จพี่ทำยังไงกันดีล่ะลูก
เสด็จพ่อ เสด็จแม่เพคะ เรายังมีเมืองของพระคู่มั่นเจ้าพี่เทพเทพินยังไงเพคะให้ทหารนั้นเขียนสารมาไป ให้นำพลทหารมาช่วยจะได้ไหมเพคะเสด็จพ่อเสด็จแม่
จริงสิเพคะเสด็จพี่
พี่ก็ลืมไป ราชโอรสของเสด็จพ่อ
พระยาค่ะเสด็จพ่อ
จงรีบนำสาร เดินทางไปของเมือง
เทพ
เทพเทพิน พระคุมันลูกสาวของเราบอกให้รีบเดินทางมาช่วย
หม่อมฉันรับบัญชาจะรีบนำสารขี่ม้าเร็วไปเมืองขององค์กษัตริย์เทพเทพินเพื่อขอความช่วยเหลือพระยาค่ะ
เจ้าพี่เพคะ น้องฝากด้วยนะเพคะเจ้าพี่
ย้อนมาณท้องพระโรงหลวงขององค์กษัตริย์เทพเทพิน ฉากนี้พบกับพระเอกสกุลเทิดทูนบุญประเสริฐครับ รับบทบาทเป็นองค์กษัตริย์เทพเทพิน และติดตามไปด้วยดาวตลกที่ผมดกดำ ยงยุทธลูกหยี
นี่ผมกูดกดำตรงไหนเนี่ย
ก็ดำอยู่นะ
จังไร วันนี้ไม่ได้ใส่ผมแม่เดี๋ยวโตโต้ดึงอีก เลยไม่ใส่เลย ดูกันสดๆในหัวล้านวันนี้
โอ้ใต้ ลม บัลลังก์ นวรัตน์เราจอมกษัตริย์สูงศักดิ์ รักความเสรี มีหลัก ปวงราชจึงรักเหลือล้น บ้านเมือง ลมเย็นเป็นอยู่ปวงชนเชิดชู ใกล้ชิด เราจอมกษัตริย์ มีสิทธิ์ ไม่เคยทำผิด เหตุผล ทรงอุปถัมภ์ นามพระไทยสมเป็น หลักชัย ปวงชน
เจ้าเจ้าเจ้าน่ารักเหลือเกิน โอ้ยพรลำพันธ์ให้ท่านเจ้าภาพ
คนไหนเจ้าภาพ
ไม่รู้เขาว่าเจ้าภาพใจดีสองเจ้าภาพเลยวันนี้
เจ้าภาพใจดีแน่นอนเตรียมนะเดี๋ยว
เดี๋ยวอวยพรก่อน
เจ้าภาพเตรียมจะให้รางวัลพวกเราแล้วแหละ
เดี๋ยวอวยพรก่อนเผื่อจะได้สักคนละร้อย อวยพรลำพัน
ให้ท่านเจ้าภาพ ให้ท่านรวยสา สดใส ขอเชิญพระศรี รัตนตรัย จงมาคุ้มภัย ให้ท่านด้วย
เอาแล้ว
ให้กิจการที่เจ้าภาพดำเนินมีความเจริญร่ำรวย สาธุรวยอยู่แล้วให้รวยอีกยิ่งขึ้นไป
ขอเชิญพระเอกยอดทูลรับรางวัลออนไลน์ด้านขวามือเลยครับ
อวยพรขนาดนี้เจ้าภาพยังไม่มายังผมก็จะพามาแล้วเนี่ยเจ้าภาพนั่งหน้าใช่ไหมเจ้าภาพขอบคุณมากครับเจ้าภาพไอ้มา3
เดี๋ยวไปเอารางวัลก่อน
คืนนะเพิ่งเห็นเจ้าภาพคืนสุดท้ายนะ อันนี้ขอคนละร้อยได้คนละร้อยจริงๆไม่มีเพิ่มเลยโอ้ขอบคุณพี่สาว
ใช่ แล้วประเด็น แล้วก็คือไม่เรียกเราด้วยเลย
แล้ว
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
นานๆจะมานะมาไม่ทีได้แฟนคลับโตโต้น้องต้อมว่าใจดีเขาก็นั่งกันเยอะแยะแล้วเขาก็ไม่โอ้โหมาเยอะขอบคุณมากครับรางวัลดี
ขอให้ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรงนะแม่นะ ข้างหลังเรียกหนูได้นะแม่นะ
ขอบคุณมากครับ โอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับรางวัลดีเล่นเรื่อยไปรางวัลหมดมาได้เดี๋ยวเลิกเลย
ขอบคุณนะครับ สุขภาพร่ำรวยนะครับสุขภาพแข็งแรงครับ
แม่หวัดดีครับแม่หวัดดีครับแม่ไม่มีสักคนละร้อยเลย โอ้ยข้างหลังข้างหลังแม่ขอโทษนะแม่นะแม่ขอโทษนะเรื่องเงินเรื่องทอง ขอบคุณครับกับข้าวอร่อยนะครับต้องป้าเพนนะป้าเพน เผื่อป้าเพนจะมีให้สักคนละร้อย
ป้าเพนอยู่ไหน นี่แม่กำลังดูพวงมาลัยให้หนูอยู่ใช่ไหมแม่
ใช่ใช่ โทษนะครับโทษนะครับ
ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ
โทษนะครับ เอ้ยทางนี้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 เอ้ยเดี๋ยวทางนี้ต้องไม่โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ โอ้ยดวงดีเริ่มมีแบงค์20แล้วอ่ะ ละนาด ไอ้5 คืนละนาดได้รางวัลมั้งยัง ยังเลยไงเดี๋ยวแฟนคลับคนไหนใจดีตบรางวัลผิดพลาดถ้าคนละร้อยเจ้า ผิดพลาดใจดีแต่ไม้กองไม่ต้องหลุดมือเลยชิบหาย เดี๋ยวคนไม่มาดูอีก ขอบคุณนะครับรางวัลที่ได้สบายแล้วกูเซเว่นไม่เหงาแล้วคืนนี้สบายแล้ว เดี๋ยว
ทำไม
เล่นเต็มที่แล้วนี้เล่นใจขาดเลย
อ่าฮะแล้วรางวัลดีใช่ไหมล่ะ
รางวัลดีที่ผมมาคืนฝันดีด้วยอ่ะ
ฝันว่าอะไรพี่
เอาฝันมาแล้วเล่นที่นี่เดี๋ยว คนที่นี่เขาใจดีแฟนคลับน้องต้อมน้องโตโต้อ่ะเขาน่ารักทุกคนแหละ
อ่าฮะ ใช่น่ารักทุกคน
แล้วเมื่อกี้แบงค์20เขาไปแตกแบงค์20ที่ไหนมา เขาไม่มีแบงค์ร้อยเหมือนเขาเหรอ
เออน่าก็ยังดีที่ยังให้เป็นน้ำใจ
โอ้ขอบคุณมากครับน้ำใจดีป้าเพน เรียกไปเลยเผื่อจะได้ผัดชาสักกล่องหนึ่งที่หาย เอา
ข้าพเจ้าเองมีนามว่าเทพเทพิน ทุกวันนี้เป็นองค์กษัตริย์ปกครองเมือง เราเองเนี่ยมีพระคู่มั่น
พยาค่ะ
คือศรีสุภักดิ์
ได้
แต่ยังไม่ได้เวลาที่เราจะสองคนจะสยุมพร
เป็นเวลาเดียวกับที่องค์ศรีสุเทพรับนำข่าว
ไม่รู้เหมือนกันว่าป่านนี้ศรีสุภักดิ์จะเป็นไงบ้าง
มาบอกกับ องค์เทพเทพิน
เป็นอะไร
หมาเห่าต้องมีคนมาสินะ
แสนรู้เหลือเกินนะแกเนี่ย
กูคนไม่ใช่แมว
ขอเดชะ องค์กษัตริย์เทพเทพิน ด้วยตอนนี้หม่อมชั้นศรีสุเทพเป็นโอรสขององค์กษัตริย์ศรีโสพลและเป็นเชษฐาของศรีสุภักดิ์คู่มั่นของพระองค์ท่านมีข่าวด่วนเหตุร้ายจะมาแจ้งให้พระองค์ได้ทราบพะยะค่ะ
เจ้ามีข่าวอันใด
ด้วยตอนนี้เมืองศรีโสพลแพ้ทัพต่อองค์กษัตริย์ศรีคำรณและถูกล้อมเมืองเอาไว้หม่อมฉันจึงได้ขี่ม้าเร็วนำข่าวร้ายนี้มาทูลพระองค์ให้พระองค์เร่งนำกำลังทหารไปช่วยเมืองศรีโสพลโดยด่วนพะยะค่ะ
เป็นความจริงเหรอนี่
จริงไหม
ถูกต้องแล้วพะยะค่ะ
เอาไปแล้วนะเก้า
พระองค์รีบตามไปนะพะยะค่ะ
เอยสั่งทหารยกทัพ เอย ในครานี้
รีบไปเถอะ
จะไปต่อเอยต่อตี เอยให้รู้ไป
องค์เทพเทพินกำลังหมายยกกองทัพไปช่วยเหลือเมืองพระผู้มั่น
มันจะมากเกินไปแล้วเสด็จได้ยังไงท่าน ไปกับเราเถิด
อ้าวเฮ้
ศรีสุภักดิ์ องค์ศรีคำนนรู้ทันที
3 วันแล้ว สั่งทหารยกกองทัพเข้าสู่แผ่นดิน
อ้าวเอ้
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
โอ้โหมันจะลุมพวกเราเปล่าเนี่ย
เหมือนถูกลบเหลี่ยมเตรียมลุยโดยไม่ต้องคุยต้องเคลียร์
แล้วเรามาแค่สองคนจะสู้
โอ้โหอะไรของมึงเนี่ย
โอ้โห มันมีปูนมาด้วย
พักนี้ดวงไม่ค่อยดี
เดี๋ยว
นี่ปืนอะไรของมึงเนี่ย
ปืนแก๊ป
โอ้ย
เดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
ถ้ากูจะจับมึงได้ให้มึงเตรียมมีดโกนนะกูจะเอากระจอย ทำไมก็หน้ามึงออก
จะต่อยต้องตีเลยนะที่หายเหลืออยู่หน่อยเดียวยังจะโกนกูอีก
เอามึงเอาไว้ทำไมอ่ะ
เอาไว้ใส่ ลองไหม
แม่เดี๋ยวกูนึกก่อนไม่ออกอย่ายิงมาก
เก็บก็ได้
เหมือนถูกลบเหลี่ยมเตรียมลุย โดยไม่ ต้องคุยต้องเคลียร์
ทำอะไร
ไม่ขอสมานต้องการเมีย วันนี้ได้เสียป้าใส
สำนักของเนี่ย
อันนี้หมูจะหามจงอย่าเอาคางเข้ามาสอดเดี๋ยวมึงไม่รอดชีวิต
แจ๋วเลย สวยๆนะ
คำสั่งราชา
ระวังตัว
เป็นปากกาสิทธิ์ไม่ให้เว้นชีวิตใครเอาไว้
กูก็ไม่ค่อยมี
จะจับกระชาก เอาดาบไปเชือดฟันมึงให้เลือดไหลลิน
ต้องเจอไซส์นี้
โอ้ย
มึงนี่ขยัน
มาขยันจริงจังเลย ทำไมสลด คงหมดสิ้น กูมาถึงถิ่นวิ่งใส่
กูกลัวมึงเก่งเก่งไม่จริงเดี๋ยวจะเป็น นักวิ่ง ข้าวไว
มันจะมากเกินไปแล้ว
ลองดูเนี่ย เจ้า
อย่าคิดว่าลิงกระแหม่ที่เจ้าเอามาจะช่วยได้นะ
ลิงอะไรละคนเนี่ยนะ
เมื่อทัพต่อทัพมาประทะกูก็ไม่ ลดละถอยหนี ถึงจะต้องพ่าย แหม มึงนี่ขยันเล่นเหลือเกิน ถึงจะ ต้องพ่ายกลายเป็นผี
มา
กูจะไม่หนี ไปไหน ถึงความตาย จะติดตัวกูก็ ไม่กลัวความตาย
เอ้า ข้าพเจ้าสิงห์กำลนพระเจ้ากรุงแห่งปัญจรา ที่ยกกองทัพมาที่นี่ต้องการศรีสุภักดิ์ท่านเป็นใคร
พูดง่ายแต่ฟังยากเราเทพเทพินเป็นพระคู่มั่นของศรีสุภักดิ์ไม่มีทางที่เราจะยอมให้ศรีสุภักดิ์เป็นเมียของท่าน
นี่หรือเทพเทพิน
ใช่
เป็นผู้ชายหรือเปล่าหรือเป็นนางปลอมมา
มึงว่ากูเป็นอะไรนะ
เป็นนางปลอม นางที่ปลอมตัวเป็นผู้ชายอ่ะ
แสดงว่ามันต้องมีใจให้ฉันมั่งเลยเนี่ยแม่
ใช่
เนี่ยมันต้องมีใจให้ฉันเชื่อสิ
พระเจ้าแต่
กูถึงว่ามองกูอยู่นั่นน่ะ
แหมก็นึกว่าอย่า
อันนี้ นึกว่านางเอกไข่มุกแต่งตัวเป็นผู้ชาย
โอ้ยไข่มุกเขายังไม่ออก
เอ้าฆ่ามัน
ฆ่ามัน
หมาก็กูเนี่ยหมา
มึงไม่เอาดาบไปสู้กับมันเลยเหรอ
พก
มา
เร็ว
องค์เทพเทพินต้องการปกป้องแผ่นดินของพระคุมันศรีสุภักดิ์จึงออกต้านทัพต่อสิงห์กำลน
กูอยู่ข้างมัน
ช้างน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดก็ฉันนั้น
ปล่อยกูเดี๋ยวนี้
ไอ้จังไรผมกูแค่นี้มึงยังดึงติดอีกเหรอ ไอ้นี่มึงยังไงก็ขโมยกูเนี่ย นั่งลงก็ได้ นั่งลงแล้ว
สิงห์ของลุง
เทพเทพิน ตอนนี้กองทัพของท่าน ได้พ่ายแพ้กับข้าแล้ว ข้าจะไว้ชีวิตท่าน แต่ว่า ข้าอยากจะรู้ นักรบผู้ยิ่งใหญ่ เขาใช้มือใด จับสาตาวุธเพื่อออกรบ
ก็ใช้มือขวาน่ะสิ
แล้วยาม ที่สุดสงบ เขาใช้มือใด สวมกอดลูกเมีย และให้ความอบอุ่น
ก็แขนซ้ายนี่ไง
แขนซ้ายอย่างนั้นเหรอ ในอนาคตเจ้าต้องเป็นเจ้าบ่าว สยุมพรกับศรีสุภักดิ์ แต่ถ้าหากไม่มีแขนซ้ายแล้วเราก็ กูก็อยากจะรู้ มึงจะใช้มือที่ไหนสวมกอด
อย่านะโอ๊ย
ผู้ใช้ตัดพระกรข้างซ้ายขององค์เทพเทพินครับ
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
เฮ้ยไปเอาผ้ามาคลุม
ไอ้เหี้ยคำรณ
พ่อยอดบุรุษ
รูปร่างกูก็เฮีย
สุดประเสริฐ
รูปร่างกูก็เฮียอยู่แล้วจะตัดส้นตีนอะไรกูล่ะ
เห็นไหมนายของท่าน ถูกเราตัดแขน
อย่าตัดคอกูนะ กูมองไม่เห็นเลยนะตัดคอ
ข้าอยากจะรู้นะ ว่าท่าน บุรุษลูกงาม
โอ้โหมีมึงคนแรกที่ชมกูด้วย เดี๋ยวเสย
ยามออกมาด้านหน้าเวที ใช้ตาไหน มองแม่แม่
เอ้ากูก็ใช้สองตาที่ผายใครเขาใช้จมูกมองล่ะ
แล้วใช้หูไหน ฟังเสียงแม่แม่เรียกไปรับรางวัล
ปะหูซ้ายประกบหูขวาเดี๋ยวถ้าเรียกอีกกูไปอีกเนี่ย
ถ้าเป็นเช่นนั้น กูขอหูมึงสองข้างเถอะ
โอ้โห
แปลกอเทปพันสายไฟมา
อันนี้นะ
แปลมากอเทป
ถ้าเป็นเรื่องจริงนะ
พันไฟ ทำไม
แล้วหัวกูล้านด้วยแล้วหูไม่มีกูรูปร่างไม่เป็นปลาไหลเลยเหรอ
แต่ว่าในเรื่องตอนนี้ เดี๋ยวพระเอกเอาไว้ก่อนกูเอามึงก่อน
พระองค์บอกฉันอยากถาม
เอาเทปมาเอานี่มา
สรรหาเล่นในสัตหีบ
เรื่อง ลิเกเราเป็นเรื่องจริง
หูไม่มีแล้วด้วย ป้าเพน
พระองค์
ไอ้ โอ้โห
นี่มึงทำทหารกูถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยฮะไอ้สิงห์คำรณ แล้วมันจะแกะยังไงเนี่ย มึงเล่น
มึงกะไม่หมดกูเลยอ่ะ
เดี๋ยวไอ้เวร มันจะออกยังไง
มันไม่มีหู มันไม่มีหูมีตาแล้ว
ทำไม
ไอ้เหี้ยดีนะยังเหลือปากไว้กูหายใจ เดี๋ยวไปต้องมาตายเอาคืนสุดท้าย
มันเยอะไปหรือเปล่า เอาออกมาไหม
ไปออกหน่อยออกหน่อยออกหน่อย ไอ้ก็
อะไร
ไอ้ผมมันติดไปด้วยเดี๋ยวหมด
เอาผมมันติดไปแล้วเอาคืนครับ
กูเพิ่งรู้นี่ว่าเจ้ากูนี่ตาติดขนาดนี้
ค่อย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  ออกออก ออก
หมดกัน
รางวัลกูก็ได้น้อยยังทำเฮียกับกูอีก
แล้วเวลามึงทำศึกสงครามมึงใช้มือไหนวะกำดาบ
กูใช้สองมือเนี่ย
สองมือ
ไอ้สิงห์หลวง
ผมไปเล่นแล้วไอ้เหี้ย
มึงจะไว้ชีวิตกูทำไมมึงฆ่ากูซะเถอะ
เทพเทพิน
เฮ้ยฆ่าไวๆนะ
เราจะไว้ชีวิตท่าน
เลือดกูจะไม่เดิน
ให้อยู่บนโลกใบนี้ กษัตริย์ที่แพ้อย่างเจ้า รับรางวัลของเราไปด้วย
เฮ้ย โชคดี ว่าแล้วเจ้ากู
ไอ้โก้มึงไม่ดูดปากกูมั่งล่ะ
มันมาแนวไหนของมันเนี่ยโธ่
เจ้า เจ้า
ไอ้เทพ ไอ้สิงห์หลวง
ฟังความเสียพระทัยขององค์เทพเทพินครับถูกนำรับบอดข้างซ้าย
ในเมื่อข้าไม่มีแขนแล้ว ยังไงข้าก็ต้องกลับเมืองแล้วค่อยไปคิดกันใหม่ก็แล้วกัน
เอาออกยังไงเอาออกเอา
เพราะบัดเวลานี้ทหารเอกภายในเมืองลาพักราชการกันหมดครับ
เจ้า เอาออกให้หน่อยเจ้าเฮ้ยเจ้า
จึงต้องออกทำศึกเอง
เฮ้ ย
ขาดแม่ทัพฝีมือดี ย้อนมานะ บ้านพักข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ครับฉากนี้พบกับน้องอ้ำเทิดไทยหลานชายเทิดทูน รับบทบาทเป็นหลวงลำพอง มีความสำคัญอย่างไรติดตามรับชมครับสามหัวใจ
ขอกราบพวกพ้องทั้งน้องและพี่ท่านอย่าลุกหนี กันไปไหน คืนนี้อำเล่นเป็นดาวร้ายท่านอย่าเพิ่งนาย หน้านี้ใคร ที่ยังนั่งอยู่ ท่านจะได้ดู ของดีของดี พักราชการกับพระองค์ท่านเทพเทพินเป็นเวลา7 วัน รู้ไหมว่าทำไมข้าหลวงลำพอง ต้องขอลาพักราชการ เนื่องจากว่า มีใจรักให้กับสาวแพรว กำลังมองอยู่ แม่ยายกกันเยอะรางวัลแบงเบิงฉันระแวง แอบรักสาวแพรว ตั้งใจไว้แล้วจะไปบอกรักนางและที่สำคัญพี่น้องกันทั้ง3 คน ไม่ว่าจะเป็นไอ้คาน หรือไอ้สอนเพชร ระแวงแล้วระแวง จะไปบอกรักแพรดีกว่า
บทบาทการแสดงของพระเอกเทิดไทยหลานชายเทิดทูนครับ
ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังสายหน้าเลยเมื่อตะกี้ไปซ้ำตามเคยเมื่อตะกี้ไปซ้ำตามเคยใครๆก็ไม่รักผมเอ้ยใครก็ไม่รักผม ไปดีกว่า
ฉากนี้พบกับนางเอกกวางขาวอเนกลาภครับรับบทบาทเป็นแพรว ซึ่งเป็นสาวใช้ภายในบ้าน ติดตามชมการที่อาจารย์รับชมครับพร้อมไปด้วยดาวตลก